เออเหมือนจริงๆจริงๆแล้วอะผมอยากบวชมานานมากแล้วครับหลายปีแล้วแล้วก็มันไม่ค่อยมันก็ไม่ได้มีช่วงเวลาที่แบบเหมาะสมแล้วก็เหมือนเราผัดไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเหมือนผัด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 ไปจนกระทั่งมันมีช่วงหนึ่งที่มันว่างพอดีครับ
อืม
แล้วก็ รู้สึกว่าเออช่วงเนี้ยน่าน่าจะบวชได้แล้วก็คุยกับทุกคนเลยครับน้องใหม่อะไรเงี้ยทุกคนก็บอกเออควรจะบวชไปเลยก็เลยบวชช่วงนั้นไปครับแล้วก็ทีนี้พอเราจะจะบวชแล้วผมก็อยากจะทำให้มันแบบเต็มที่ครับอยากบวชให้เต็มที่ก็คืออยากจะอยู่ในความแบบสงบตั้งแต่วันที่บวชเลย
ค่ะ
ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้บอกใครเยอะครับก็จะมีแค่แบบคนรู้จักที่แบบสนิทสนิทแล้วก็มีที่บ้านอะไรเงี้ย
ประมาณกี่วันคะ
บวชยี่สิบสามวันครับ
อืม
ครับ
เห็นน้องใหม่บอกว่าพี่เต๋อซึ้งในรถพระธรรมมาก
ใช่ใช่ใช่ครับก็วันวันสึกก็ไม่ไม่ยังไม่อยาก
อืม
ไม่แบบ
สึกเท่าไหร่แต่ก็ <laughs> จำเป็นต้องกลับมาครับ
ยังไม่อยากสึกเออ อืมเป็นไงฮะการบวชมันช่วยเราเรื่องของการทำงานอะไรยังไงบ้างคะพี่เต๋อคะ
ช่วยในเรื่องชีวิตซะเป็นส่วนใหญ่ครับมันแบบมันเหมือนทำให้เราแบบปล่อยวางอะไรหลายๆอย่างได้เยอะแล้วก็ปัญหาต่างๆในชีวิตที่มันเคยแบบรู้สึกว่ามันใหญ่มากครับแล้วมันก็พอบวชไปมันก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันมันน้อยลงน้อยลงจนเท่ากันไปหมดแล้วก็
อืมยังไงบ้าง
อืม
เราก็เหมือนเราความกังวลก็น้อยลงสมาธิก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับการแบบเหมือนอ่านบทหรือการทำนู่นทำนี่มันก็ดีขึ้น
อืม อืม
ครับหลายๆอย่าง
ขออนุญาตถามตอนนั้นมีไหมคะที่แบบว่า
ครับ
เออหรือจะต่อบวชต่อ
อ๋อมีมีตลอด มีตลอดเวลา <laughs> ใช่ครับ
ในในช่วงที่บวชเหรอคะ
ใช่ครับมีตลอดเวลาก็ตอนแรกก็ตั้งใจจะบวชสองอาทิตย์นะครับแล้วก็เพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปจนถึงยี่สิบสามวันแล้วก็คือ
ค่ะ
มันก็มีงานบางส่วนที่ผมที่เขาให้คุณผู้จัดการเขาเลื่อนออกไปให้ครับเพราะว่าผมอยากบวชแล้วเขาก็เลื่อนไปจนจนมันถึงจุดที่มันเลื่อนไม่ได้แล้ว
เออเออ
หลายๆอย่างมันเลื่อนไม่ได้แล้วก็เลย ก็เลยต้องครับ
บวชครั้งแรกในวัยสี่สิบ
มีมีคนสวยเขา
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
มายืนรอคุณฉันทวิชช์อะค่ะ
โอ้โหครับ
เออ
แม่
ออร่ามาก
เนี่ยเนี่ยทำอะไรไม่ได้
และและ
เราเราเรา
ทำอะไรไม่ถูก
และและ
คุยเรื่องบวชอยู่นะ
เลยเนี่ย
และอย่างนั้นตอนเนี้ยครับมันมีความรู้สึกว่าอยากจะ
ครับ
ถ้าถ้าถ้ามันว่างๆจริงอยากจะกลับ
สวย
กลับไปบวชไหม
ไปบวชอีกทีหนึ่งไหมเออ
คิดว่าคงไม่กลับไปบวชแล้วครับ <laughs> เขาเล็งเล็งอยู่
เขินเขินมาไม่เป็นไม่เป็น
ครับเพราะว่าก็มันเหมือนเป็นเหมือน เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่เราที่เราได้บวชไปแล้วแล้วเราก็คิดว่าเราก็แบบเหมือนได้บวชอย่างเต็มที่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็หลังจากนี้น่าจะ ไม่ได้มีช่วงเวลาหรือมีอะไรที่ที่สะดวกต่อการบวชแล้วครับแต่ว่าก็ก็ยัง พยายามศึกษาพระธรรมอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นฆราวาสแล้วนะฮะก็ศึกษาพระธรรมแล้วก็มีทุกวันนี้ก็ยังสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่เกือบทุกวันครับ
อ่า
อืม
พยายามให้ได้มากที่สุด
วันที่ช่วงนั้นนะคะที่ต้องบอกครอบครัวบอกน้องว่าแบบเอ้ยเราเลื่อนเลื่อนสึกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยน้องกับครอบครัวว่ายังไง
ครับ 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 ก็ครอบครัวไม่มีปัญหาอะไรครับครับ
เออ
อ้าว
ไม่มีปัญหาอะไรน้องใหม่เขาก็
แต่คนนี้ก็ยังไง
อันนี้อันนี้ผมก็ไม่ได้รับรู้ feedback ชัดเจนเพราะว่าผม ตอนบวชผมไม่ไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยครับผมก็จะก็จะฝาก ฝากแบบคนที่มาที่หาที่วัดฝากไปบอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ตอนแรกเขาก็กลัวเราเหมือนไม่แบบไม่สึกเหมือนกัน แบบบวชไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เขาเขามีความกังวลเรื่องนั้นอยู่บ้างครับ
อืม
ครับ <laughs> เขาก็กังวลอยู่แหละแล้วผมก็บอกบอกเขาไปบอกเขาไปอะไรเงี้ยครับว่าเลื่อนเลื่อนอะไรเงี้ยแต่พอมันมีเลิกสึกแล้วก็ครับ ก็ก็รู้สึกแบบเหมือนแบบกดดันเหมือนกันกับการที่เขายังยืนมองอยู่ตรงนี้เลย
เออ
แล้วก็คือเราต้องพูด
เราก็ ใช่ใช่แล้วก็เราพูดไปเรื่อยๆครับ
แต่ละคนก็คำถามยอดฮิตครับบวชแล้วเบียดเลยไหมฮะ
ครับ บวชแล้วเบียดไหมก็เอ่อตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังแต่ก็เป็นก็เป็นแผนในอนาคตที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ
เออ พี่เต๋อแต่ว่ามันก็สักระยะหนึ่งแล้วเนาะหลายหลายปีแล้วว่า
ครับ
เข้าปีที่เจ็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายๆ
ครับ
เออ
ครับปีที่หกปีที่เจ็ดแล้วครับผม
คนมัน อ่า
ค่ะ
เรากดดันไหมคะถามตลอดเลยทุกๆแต่
ไม่ไม่กดดัน
สามปีห้าปี
ไม่กดดันนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าถ้าวันหนึ่งรู้สึกพร้อมก็จะก็จะแต่งเลย
เออ อืม
ตอนนี้พร้อมหรือยังครับ
ตอนนี้ก็ยังมีอะไรหลายอย่างต้องทำน้องก็กำลังแบบโหงานก็เยอะผมก็กำลังมีแบบมีช่วงชีวิตอยากให้ทุกอย่างมันพร้อมลงตัวแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ perfect จริงๆครับแล้วมันจะได้แบบ
อืม
complete ไม่ต้องมามีความรู้สึกกังวลอะไรเงี้ยเอาไปซะแล้ว
ไปแล้วเหรอเออ
ไปแล้วไปแล้วเขากลัวพี่เต๋อกดดันเขากลัวพี่เต๋อกดดัน
ไม่ไม่ไม่ผมพูดเล่นผมพูดเล่น
ไม่เพราะ ไม่เพราะว่ามันมีหลายจังหวะที่แบบเออมีภาพมีสถานที่มีอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็
ครับ
อืม
หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ครับทุกอย่างมันชี้นำไปเนาะ
โอ้
อืม
มีทั้งแบบภาพนะมีแบบบวชแล้วด้วยอะไรด้วยเออเนาะ
เออ
เออ
เออครับเอาแต่ยัง
อย่างเนอะไม่จริงๆพี่
ยัง
พอ
เต๋อมีแผนในหัวไหมครับว่าอยากจะกี่ปีอยากจะเวลาเวลาอะไรยังไงอะครับ
ก็จริงๆมีคุยกันนะครับมีคุยกันบ้างครับแต่ว่าก็ขออุบไว้ก่อนแล้วกัน
อุ้ย
จะได้เป็นเซอร์ไพรส์ฮะ
ทำไมล่ะ
ครับ พรุ่งนี้เอาไหม
แล้วพี่เต๋อได้
เออ
โดย
อืมพรุ่งนี้อะไรล่ะ
โดยปกติพี่เต๋อเป็นคนโรแมนติกไหมคะแบบถ้าแบบพวกแบบอย่างเงี้ย
จริงๆผมไม่ใช่คนโรแมนติกเท่าไหร่นะผมเป็นคนแบบเหมือนเป็นคนแบบทึ่มๆอะครับ
อ่า
อืม
<laughs> ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดในในด้านแบบความรักในการดูแลอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
บางอย่างเราก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรครับคืออาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้มีแบบสังคมมีเพื่อนมีอะไรเยอะแยะเราก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
แต่หลายคนก็อาจจะรอลุ้นว่าเอ๊ะถ้าเซอร์ไพรส์แบบเต๋อฉันทวิชช์จะเป็นยังไงนะเพราะพี่เต๋อก็เขียน
ครับ ครับ
บท
ครับ
แบบนี้มาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีความพยายามจะเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างครับแล้วก็ประสบความสำเร็จบ้างแล้วก็แบบ fail บ้างแต่ว่าสุดท้ายมันก็จบด้วยแบบเออทุกคนก็ happy กันทั้งผมและน้องใหม่ก็
เหมือนเราจะทำอะไรแบบนี้แล้วแบบใหม่เขาจะรู้ทันตลอดเวลา
ดี ใช่ครับเหมือนเขาจะเขาจะรู้เขาจะมี sense ครับ
เขารู้
เออ
เขาเขาจะค่อนข้างมี
แต่
sense เยอะ
แต่เขาชอบเซอร์ไพรส์
อืม
เขาชอบเซอร์ไพรส์ใช่ครับเขาเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ครับ
อย่างวันเกิดที่ผ่านมานี้เขาเป็นไงบ้างคะเขารู้ไหมคะหรือว่าอะไรยังไงครับเซอร์ไพรส์ไหม
คืออย่างของขวัญวันเกิดเป็นเป็นหมาครับ
อืม
เป็นหมาที่เขาอยากได้อยู่แล้วแต่
เออ
แต่ด้วยความที่หมาเนี่ย ต้องถ้าจะถ้าจะเอาเขามาเนี่ยต้องมาตอนนั้นเลยครับซึ่งมันเป็นก่อนวันเกิดเขาด้วยก็เลย
อืม
<laughs> สุดท้ายก็เลยต้องมาก่อนวันเกิดแล้วก็มาบอกกับเขาตรงๆว่ามันมาก่อนนะอะไรเงี้ยครับมันก็มามาถึงก่อนก็เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าไป
อืม อืม
ใช่ครับ
เป็นคนที่ให้คะแนนการทำเซอร์ไพรส์ตัวเองประมาณ
มันค่อนข้างแย่ครับผมก็สักหกแล้วกัน
เออ
อุ้ยหกเลยเหรอหก
หกครับ
หกเลยเหรอ
ก็ดีนะ
หก
อืม
หกเต็มเจ็ดอะ
อ๋อเหรอ
อ่ะอ่ะก็เพิ่มกันครับ
โอ้โหเฮ้ย
หกเต็ม
เฮ้ยเจ็ดเลยเห
อันนี้อัน
เจ็ดไป
รอคือก็เลยเหรอ
อันนี้คืออันนี้เราเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า
ใช่เข้าข้างตัวเองต้องมั่นใจในตัวเอง
อ่า แต่ว่าในในที่อวยพรค่อนข้างอืมหวานม
ครับ
เอ
าก
ครับ
อ
ก็ ก็ทุกคำที่อวยพรก็เป็นความจริงหมดครับ
อืม
ใช่ครับก็ครับ ก็ก็เป็นคนที่เรารักมากครับ
อืม
รักมากๆ
พี่พี่เต๋อค่อนข้างเป็นคนชัดเจน
ครับ ครับ
คือไม่ได้แบบ
ใช่ครับเป็นคนเป็นคนชัดเจนครับเป็นคนพอยิ่งไปบวชแล้วยิ่งโกหกไม่ได้ใหญ่เลย
อืมเออ
เวลาพูดอะไรก็ต้องแบบเหมือนแบบเราก็เราก็จะแบบเหมือนพูดจริงอะไรตามที่เราคิดอะครับ ครับ
ถ้าอย่างแล้วอย่างล่าสุดก็คือมีถึงขั้นที่ไปเที่ยวด้วยกันของครอบครัว
อ๋อครับครับครับล่าสุดไปไปญี่ปุ่นด้วยกันมาครับคือด้วยความที่แบบเหมือนแบบแม่แม่เขาก็จะแบบเหมือนแบบ
เออ
อายุก็ค่อนข้างเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับก็อยากจะพาเขาไปเที่ยว ก็เลยจริงๆมันเป็นไอเดียเริ่มต้นจากน้องใหม่นี่แหละน้องใหม่ก็อยากจะพาแม่ๆไปเที่ยวแล้วก็รู้สึกว่าเออทั้งสองครอบครัวก็แบบเหมือนแบบเขาก็แบบเหมือนคุยสนิทกันอยู่แล้วอะครับก็เลยอยากจะเออไปเที่ยวด้วยกันก็เลยไปไปด้วยกันเลยไปญี่ปุ่นครับ
เออ อืม
พอ ดูเหมือนทุกอย่างจังหวะมันก็ดูลงล็อกทุกอย่างเลยนะคะพี่เต๋อ
ครับ
อืม
โอ้จะเชียร์เอาให้ได้
เราให้ได้
เออ
โอ้ครับ
ไม่แล้วไปไป
ไม่หลายคนลุ้น
เพราะ
ญี่ปุ่นกัน
ไงลุ้นด้านหน้า
เราเพราะพี่เต๋อพูดว่าพี่เต๋อโกหกไม่ได้
ครับ
เออ ไม่เออ
ยังครับยังตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
ไม่แล้วไปญี่ปุ่นกันสองครอบครัวไม่ได้มีการเกาะดองกันกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ
ข้อเริ่มเหรอ
บนโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ยว่าไม่มีอะไรเงี้ย
ไม่มีคุยเรื่องนี้ครับ
เออเหรอ
คุยเรื่องทั่วไปคุยเรื่องโอ้ซากุระอะไรเงี้ยคุยเรื่อง
เออเหรอคุณรู้สึกแล้วเหรอ
ครับโอ้อากาศดีเนาะอะไรเงี้ยเดินโอ้มีน้ำพุร้อนอะไรคุยไป
เออ
ทางด้านคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้เร่งอะไรเลยใช่ไหมคะพี่เต๋อ
ไม่ไม่ได้เร่งครับไม่ได้เร่งแล้วแล้วแต่เลยครับ
อืมอืม
แต่ตอนนี้ก็คือรอนะ
ครับ
แต่คนนี้ใช่ไหม
อ๋อคนนี้อยู่แล้วครับ
ไม่คนนี้
แต่คนนี้เหรอ
คนนี้อยู่แล้วคนนี้อยู่แล้วครับแน่นอนครับ
อ้าว
เออแต่ปีนี้เนาะ
อ้าวนี่ยังยังครับยัง
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อนมา
ยังยังยัง
เออโอเคเอารอดู
วู้ วู้
เหนื่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เนี่ยแม่ เนี่ย
ครับไฟแรงนะอ่า
เออ
ไปแล้วเออเออ
เราไม่โกหกหรอกเนาะ
ครับ